พระอะไรครับเนี่ยพี่
เขาเรียกว่าใบขนุน โอ้องค์เริ่มเลยนี่กูวัดราชบุรณะเนี่ย เป็นเนื้อชิ้นเงิน พระโบราณ แท้ด้วยเนี่ยแต่ว่าใหญ่เกินห้อยไงวะเนี่ย แท้นี่เขามาออกบัตรนะเนี่ย เจ้านี้มีแต่พระใหญ่ๆมีแต่พระโบราณ โอ้นี่เต็มเลยเนี่ย วันนี้ของออกบัตรเต็มเลยเนี่ย นะ นี่แค่ช่วงเช้าชุดเดียวเนี่ยแค่ช่วงเช้านะเนี่ย ก็ ใครที่อยากจะออกบัตรรับรองก็ส่งมาได้นะครับเนี่ยก็เวลานั้นเราก็จะตรวจให้นะครับพอตรวจจากผมเสร็จก็จะมีการคัดกรองอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะทั้งหมดก็มีคณะกรรมการคอยดูให้นะครับก็ยังไงก็ส่งกันเข้ามาครับอันไหนประเมินราคาได้เราก็ประเมินราคาอันไหนประเมินราคาไม่ได้เราก็จะบอกว่านี่แท้อย่างเดียวส่งกันเข้ามาเยอะครับเปิดทุกวันครับจันทร์ถึงเสาร์ครับตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับรับประเมินราคาด้วยนะครับใครอยากขายก็ขายไม่อยากขายเก็บไว้ก่อนโอเคจะได้รู้ว่าเคแท้จะได้รู้ว่ามีราคาไหมเนาะ